พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
การจัดงาน Thailand InsurTech Fair สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะยิ่งภาคธุรกิจประกันภัยไทยมีผู้ร่วมงานถ้าในส่วนของคนที่เข้าไปใน onsite เลยเนี่ยก็ประมาณ สี่หมื่น ท่าน ระบบออนไลน์เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น รวมแล้วเนี่ยก็จะมีผู้เข้าชมงาน สองแสน กว่า เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเราก็มีพวกบริษัทพวกสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยจากต่างประเทศที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นอินเดีย สิงคโปร์หลายประเทศที่เข้ามาก็ขยายในกรอบของขอบเขตของงานให้มากขึ้น สะท้อนให้เห็นจากเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราจัดงานที่ต่อเนื่องกัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Thailand InsurTech Fair ก็คือ โอ ไอ ซี InsurTech Award ที่เป็นการเป็นสุดยอดของผู้ที่นำเอานวัตกรรมเทคโนโลยีประกันภัยเข้ามานำเสนอ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ได้ประมาณร้อยกว่าทีม แต่ปีนี้เราได้ถึง สามร้อย กว่าทีม น้องๆที่เป็นทั้งภาคนักศึกษานักเรียนนักศึกษากับทางด้านของภาคประชาชน รวมกันแล้ว สามร้อย กว่าทีม เพื่อจะเป็นหาผู้ชนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราถือว่างานปีนี้คึกคักในภาพรวมก็ถือว่ามีเงินสะพัดในภาคธุรกิจธุรกิจประกันภัยพันกว่าล้านก็คิดว่างานเราสเกลไม่ใหญ่ก็ถือว่าความสำเร็จนี้เป็นความสำเร็จที่เรามองว่าเราพอใจในระดับหนึ่ง แต่ว่าเรายังมองถึงโอกาสที่ธุรกิจประกันภัยจะขยายตัว โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการนำเอานวัตกรรมเทคโนโลยีประกันภัยมานำทางภาคธุรกิจประกันภัยให้สามารถที่จะเติบโตไม่เฉพาะในประเทศไทย แต่ในภูมิภาคและก็ในระดับ regional หรือภูมิภาคและระดับ global หรือระดับโลกด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ในปีต่อไปก็จะต้องมีการขยายในส่วนของเครือข่ายให้มากขึ้น ปีนี้เราได้โรงพยาบาลสองโรงพยาบาล ปีหน้าก็ต้องขยายมากขึ้น ปีนี้เราได้ธนาคารแค่ประมาณหนึ่งหรือสองธนาคาร ปีหน้าก็ต้องขยายมากขึ้น ปีนี้เรายังไม่ได้บริษัทโทรคมนาคม ปีหน้าก็ต้องขยายมากขึ้น ปีหน้าก็อาจจะต้องมีสตาร์ทอัพนอกจากในโซนเอเชียแล้วเนี่ยควรจะต้องมีสตาร์ทอัพในโซนอื่นบ้างเพื่อที่ความหลากหลาย แล้วก็มีความเป็น international มากขึ้นนะตรงนี้ก็ถือว่ามันเป็นจุดเริ่ม ซึ่งผมมองว่าผมเนี่ยได้เริ่มในส่วนของการที่ทำให้สเกลของงานจากที่เป็นสัปดาห์ประกันภัย เรามาเป็นงานเฉพาะซึ่งตามความเชี่ยวชาญตามความถนัดของเรา แล้วเราก็มองว่าถ้าอุตสาหกรรมประกันภัยจะพัฒนาเติบโตได้อย่างยั่งยืนสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราสู้ต่างประเทศได้ ก็คือเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีด้านของประกันภัย เรื่องของข้อมูล เรื่องของการใช้ เอ ไอ เรื่องของการใช้เทคโนโลยีเพื่อมาลดต้นทุนต่างๆ เพื่อที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนได้สะดวกและช่วยเหลือในส่วนของสำนักงานในการกำกับดูแลมากขึ้น เรายังมีพื้นที่ที่สามารถที่จะเติบโตได้ในส่วนของประกันไซเบอร์ Personal Line ก็คือประกันไซเบอร์ส่วนบุคคล ซึ่งปีนี้ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จ แต่เป็นปีแรกที่เราได้นำเอามานำร่อง ซึ่งก็ทราบเลยว่าพี่น้องประชาชนก็ยังไม่เข้าใจยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญ แจกฟรีก็ยังไม่ค่อยมีคนมารับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นการบ้านที่ทาง สำนักงานคปภ.ร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัยก็จะให้ความรู้ให้ความตระหนักและพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยโดยเฉพาะยิ่งในส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้เทคโนโลยีอันตรายจากการใช้เทคโนโลยีมันมาพร้อมกับประโยชน์ของเทคโนโลยีมันมีความเสี่ยงที่เกิดขึ้นความสะดวกสบายมาพร้อมความเสี่ยงซึ่งประกันภัยก็คือเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่า Thailand InsurTech Fair ในปีต่อๆไปมันก็จะยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นแล้วก็เราจะมีเพื่อนมีเครือข่ายมากขึ้นแล้วก็จะทำให้ระบบประกันภัยสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในยุค New Normal ได้อย่างแท้จริงครับเราปรับมาพอสมควรเพราะว่างานเราเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่สมัยช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดเพราะฉะนั้นงานเราก็เป็นแบบพูดง่ายๆว่าเป็นแบบ virtual ทางออนไลน์ทั้งหมดเลยแล้วเราก็พัฒนามาสู่ไฮบริดซึ่งขณะนี้ผมก็เรียนว่าปีนี้ปรับไปเยอะเรื่องของการประชาสัมพันธ์สื่อสารมวลชนสื่อมวลชนต่างๆก็ช่วยมากในการประชาสัมพันธ์ปีหน้าก็คงประชาสัมพันธ์มากขึ้นปีนี้ก็ประชาสัมพันธ์ปีหน้าก็ต้องประชาสัมพันธ์แล้วสิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือว่าการประชาสัมพันธ์เนี่ยในแต่ละครั้งที่ผ่านมามันจะเป็นการประชาสัมพันธ์ก่อนงานแต่งานเราจัดทุกปีเพราะฉะนั้นมันต้องไปประชาสัมพันธ์ทั้งปีคือประชาสัมพันธ์แบบต่อเนื่องแล้วพอใกล้ๆงานก็ประชาสัมพันธ์แบบโหมลงแต่ว่ามันจะต้องประชาสัมพันธ์ไประยะเพื่อสร้างความรับรู้เหมือนกับเก็บแต้มไปเรื่อยๆปีนี้เราเริ่มทำแต่ยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยก็คือนโยบายของผมก็บอกว่าเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องปรับปรุงก็คือการประชาสัมพันธ์การสร้างเครือข่ายเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นสตาร์ทอัพที่เข้ามาร่วมงานเรามี โอ ไอ ซี InsurTech Award ซึ่งพอเขาเข้ามาทีมเขาเข้ามาแฟนคลับเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็มาร่วมงาน ซี ไอ เอฟ ด้วยแล้วบางครั้งเขาอาจจะมีเรื่องของการเอามาออกบูธมา showcase ต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องให้เขามีข้อมูลข่าวสารเขาอยู่ในกลุ่มไลน์ของเราหรือว่าในเครือข่ายของเราเนี่ยแล้วเราก็ประชาสัมพันธ์ทั้งปีแล้วต่อเนื่องแล้วพอใกล้ๆเขาก็จะรู้ธีมงานแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่างานเราเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าโจทย์ความต้องการหรือ demand ที่เขาอยากรู้เขาอยากให้เราเน้นมันคือเรื่องอะไรที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะคิดเองหรือประชุมรับฟังเฉพาะภาคอุตสาหกรรมประกันภัยสิ่งที่ส่วนใหญ่ที่เราทำเนี่ยคือว่าเราตอนแรกเราก็คิดกันเองตอนหลังเราประชุมเวลาเราจัดงานเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นสัปดาห์ประกันภัยแต่ก่อนก็เฉพาะพวกเราเองตอนหลังเขาขยายมีทางสมาคมมีอะไรเข้ามาภาคธุรกิจเข้ามาแต่ก็ยังจำกัดส่วนใหญ่คือภาคธุรกิจประกันภัยแต่ต่อไปเนี่ยจะต้องใช้เครือข่ายใช้การมีส่วนร่วมซึ่งไม่จำเป็นจะต้องประชุมอย่างเดียวถ้าเกิดเขามีเครือข่ายเราส่งข้อมูลเข้าเป็นระยะระยะเราอาจจะทำแบบสอบถามหรืออาจจะติดต่อประสานงานทางออนไลน์แล้วให้เขาสามารถที่เสนอแนะเหมือนการสะสมแต้มแบบนี้ง่ายแล้วก็นำเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาปรับปรุงมาวางโฟกัสของงานให้มันตอบโจทย์ความต้องการคือเราไม่ใช่คิดเองแต่เราคิดจาก stakeholder หรือกลุ่มคนที่เขามีความรู้เรื่องนี้หรืออยากรู้หรือคิดว่าประเด็นอะไรที่มันเป็นประเด็นปัญหาที่เขาอยากจะ explore ในเชิงลึกหรือคิดว่ามันมีโอกาสที่จะสามารถที่จะพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆและมีเทคโนโลยีต่างๆที่เขาอยากจะรู้ซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องทำต่อไปซึ่งในปีหน้าก็เชื่อว่าถ้าเราไม่ได้ตั้งต้นจากศูนย์เรามาถึงห้าขั้นแล้วล่ะไอ้ขั้นที่จะไปต่อไปเนี่ยสานฝันให้เป็นจริงเนี่ยมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทุกฝ่ายบูรณาการร่วมกันและอย่าไปหยุดมันจัด Thailand InsurTech Fair ต่อไปแล้วปรับปรุงไปเรื่อยๆในที่สุดสเกลงานมันจะใหญ่เหมือนกับที่สิงคโปร์เขาจัดเรื่องของ Singapore FinTech Fair ของเขาแรกๆเขาก็สเกลเขาไม่ใหญ่แต่เขาจัดต่อไปจัดต่อไปจนกระทั่งทั้งโลกรู้เลยว่าถ้าเป็น FinTech Fair ที่ยิ่งใหญ่ของโลกหรือของเอเชียต้องไปที่สิงคโปร์ไทยก็เช่นกันตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วว่าถ้าจะมา InsurTech Fair ที่มันยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยต้องมาที่ Thailand InsurTech Fair เพราะถ้าเราสร้างความรับรู้ไปเรื่อยๆ ต่อเนื่อง แล้วเราก็มีเครือข่ายมีมีแฟนคลับมากขึ้นมากขึ้น โอกาสที่เราจะสานฝันเป็น hub ของ InsurTech Startup มันอยู่ใกล้แค่เอื้อมมันเหมือนกับถ้าเราจัดสัปดาห์ประกันภัยเราจัดมากี่ปีแล้วมันก็อยู่แค่นั้น ทุกคนก็จัดงานสัปดาห์ทางด้านของการเงินหมด สัปดาห์ประกันภัยมันก็ไม่มีอะไรคือเมื่อเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆ ปีนี้เป็นเรื่องของเทคโนโลยี ปีหน้าเป็นเรื่องของสุขภาพมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่เนื้อแท้ของมันเนี่ยตอนนี้มันสู้กันที่ไหน มันสู้เทคโนโลยี มันสู้เรื่องของการบริการที่รวดเร็ว มันสู้ด้านของข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลเพราะฉะนั้นอันนี้คือโจทย์ที่มันท้าทายมาก ถ้าหน่วยงานไหนหรือประเทศไหน มีข้อมูล มีการวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นเป็นแบบเรียลไทม์ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำเป็นปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะชนะเราสามารถชนะในเวทีโลกได้ ผมมองว่า Thailand InsurTech Fair ถ้าเราชูเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีประกันภัยคือทางออก เพื่อจะทำให้อุตสาหกรรมประกันภัยของไทยเติบโตอย่างยั่งยืนก็ฝากว่าอย่าทิ้งอย่าท้อสู้ต่อไปงาน Thailand InsurTech Fair มันอาจจะฟังแล้วมันอาจจะมันวุ่นมันยากมันมันอาจจะเป็นเหมือนเหมือนกับ InsurTech มันก็คือ InsurTech แต่จริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆ มันมีโจทย์ต่างๆ ที่รอสามารถที่จะมีพื้นที่ให้เราที่จะไปสำรวจเล่นกับมันได้เยอะขึ้น แต่ว่ามันยากเพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีมันจะต้องมีโจทย์ แล้วเราไม่ใช่สามารถที่จะคิดเองได้ โจทย์นี้มันต้องเราต้องมีเครือข่ายแล้วเราต้องทำอย่างต่อเนื่อง แต่เราต้องอดทนและอึดนะครับขอให้อดทนแล้วก็อึดและสู้ต่อไป แล้วฝันจะมาแน่นอน เพราะว่าผมเห็นพัฒนาการจาก สาม ครั้งที่ผ่านมามันเป็นพัฒนาการแบบก้าวกระโดดถ้าเราหยุดเมื่อไหร่เราแพ้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับท่านเลขาธิการคปภท่านสุชาติประมูลผลสู้นะอึดแล้วก็ทำต่อไป ท่านมีพัฒนาการใหม่ๆ ใส่เข้าไปของเดิมทำให้มันดียิ่งขึ้น ผมทำมา ห้า เท่าท่านทำสิบห้า เท่าเลยนะครับและขอให้ท่านประสบความสำเร็จครับ